คลิปในวันนี้ผมมาอยู่กับสไตล์ที่แข็งแกร่งโคตรๆนะปัจจุบันใน ID ผมครับ SxltyZ ร้านรับเติม Robux ราคาถูกแบบระบบกลุ่ม ย้ำอีกทีไม่ต้องใช้ ID Pass ด้วยนะ ราคาเริ่มต้นเพียง 5 บาทต่อ 20 Robux สามารถกดสั่งซื้อได้ตลอด 24 ชั่วโมงผ่าน Discord เน้นย้ำจำเป็นแค่เข้ากลุ่มให้ครบ 15 วัน หากนึกถึง Robux ราคาถูกอย่าลืมร้าน SxltyZ ด้วยนะครับ Znooze ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้อยู่กับไอ้นั่นหล่อหัวไข่กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็อยู่กันในเกม Blue Lock Rivals นั่นเองนะครับ เกมที่มีแต่ยอดมนุษย์นะ หาห้องเล่นยากเหลือเกินนะครับสำหรับเกมเกมนี้เข้าไปก็เจอแต่แบบยอดมนุษย์บินไปบินมาเขาเรียกว่าซูเปอร์ฮีโร่ซูเปอร์แมนอะไรอย่างนั้นนะครับผมก็คลิปในวันนี้นะครับ ผมจะมาให้ดูแล้วกันนะว่า ID ของผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับ Blue Lock เนาะก็คือได้มีการเติมสไตล์เข้าไป เติม flow เติม game pass เติมโกเสียงอะไรเงี้ยก็ยังขาดอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่ครับ ตอนนี้เนี่ยผมขาดอยู่ในเรื่องของอะไร VIP ซื้อแล้วขาดเรื่อง Ankle Breaker นะ เดี๋ยวในอนาคตก็อาจจะซื้อ ส่วน Awakening เนี่ยผมยังไม่เห็นว่ามันมี outfit อะไรที่น่าสนใจสักเท่าไหร่ครับ ไอเงาเงาที่เขาใส่กันอะผมเห็นใส่ทีไรผมก็งงเหลือเกินว่ามันอยู่ทีมไหนกันแน่อะไรอย่างนี้เนาะแล้วปัจจุบันเนี่ยผมสุ่มสไตล์ไปแล้วนะครับกว่า 150,000เงินเยนอ่ะสุ่มไปไม่ได้เลยครับ อันนี้คือผมได้คุนิกามิมา ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นนะครับคุนิกามิเนี่ยตั้งแต่เล่นมาเนี่ยแม่งโคตรเก่งไงเก่งจนผมมองว่าต้อง nerf บางคนอาจจะบอกนะใน tier สูงๆหรือเลเวลสูงๆเขาบอกว่าผมเคยคุยกับฝรั่งนะครับเขาบอกว่ายูกิมิยะเนี่ยควรจะ nerf ผมว่ายูกิมิยะเนี่ยมันแพ้ทางเลยนะมันมีแพ้ทางแต่คุนิงามิเนี่ยเหมือนมันสามารถที่จะการันตีบอลได้หลายลูกมาก แล้วก็ ulti เนี่ยยูกิมิยะเนี่ยมันคือการเข้าไปทำเนาะสุดท้ายก็คือเข้าไปทำบอลได้หนึ่งครั้ง ก็คือ warp เข้าไปแล้วก็ gyro shot นั่นเอง แต่คุนิกามิเนี่ยมีทั้งโจ๊กเกอร์มีทั้ง Fallen Hero คือมันเป็นท่าเตะ2ท่าใน ulti เดียว ผมมองว่ามันมีโอกาสทำประตูได้เยอะกว่ามาก ๆ เลยนะครับ แล้วส่วนตัวผมยังเล่นอยู่ใน tier ปกตินะ ตอนนี้เนี่ย ID ของผมเนี่ยเลเวลอยู่ที่ 33 นะครับ ก็คือเล่นเยอะอยู่นะ ก็เรียกว่า <laughs> เล่นเยอะกว่า TD แล้วนะครับผม ส่วนตัวเนี่ย บางคนบอกยูกิมิยะเนี่ยคนเยอะ nerf นะ เพราะมันฉีกแบบเลี้ยงฉีกเกินไป ผมก็มองว่าไอ้เรื่องของการ dribble หรือการเลี้ยงเนี่ยยูกิมิยะเนี่ยชนะแน่ๆ แต่ว่าเรื่องของการทำแต้มเนี่ยยูกิมิยะมันแพ้ goalkeeper ครับ คือเวลาเจอพวกแบบ god goalkeeper ก็คือแบบผู้นายประตูแบบเก่งๆอ่ะแบบของจริงอ่ะยูกิมิยะก็ไปไม่ถูกเหมือนกันนะ มันไม่ได้มีท่ายิงหลอกล็อกหลอกหรือยิงไกลอะไรขนาดนั้นบางคนที่หลอกหลอกแบบ ถ้าเป็นคุนิกามิเนี่ย ก่อนหน้านี้มีโกงกว่านี้อีก แต่ตอนนี้เขา nerf ไปแล้วก็คือไม่สามารถชน ผู้รักษาประตูได้อันนั้นคือทุเรศมากทุเรศมากแล้วขยันใช้กันด้วยตอนผมเล่นเป็นผู้รักษาประตูคือผมแทบจะร้องไห้นะครับอันนี้เป็น mythic ตัวแรกซึ่งผมบอกได้เลยว่าพอผมได้มาเนี่ยยิงรัวๆเดี๋ยววันนี้ไปลองยิงกันดูครับเขาน่าจะเล่นกันไปสักพักหนึ่งแหละเราไปอยู่สีฟ้าแล้วกันสีฟ้าน่าเป็นห่วง สีฟ้าน่าเป็นห่วงน่าจะโดนบูลลี่อยู่ครับเจอคนเก่งนะโดนบูลลี่อยู่ เอาแล้วบอลหายไปอีกแล้วเอาแล้วโดนแล้วหรือเปล่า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  โดนแล้วหรือเปล่าจังหวะนี้ เลี้ยงหลอกไปทีนึง ยิงเข้าไปเลยโอ้โหเป็นไงอ่ะ นี่เข้ามาแก้สถานการณ์นี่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  แล้วปรับ hitbox มาผมรู้สึกว่าผมแย่งบอลได้ยากขึ้นนะไม่รู้เพราะอะไรเอาแล้วครับซัดเลยแล้วกันฟอร์เรนฮีโร่อัดตัวไปเลยครับ โอ้โหเราเข้าไปเลยครับเขากด ulti ไง เฮ้ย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  ขี่มังกรโอ้โหปวดหัวเลยผมเบื่อจริงไงคนที่แบบเล่น emote อะไรเงี้ยมันหมุนหมุนเนี่ยดูดิดูดิแล้วพยายามจะโกงพยายามจะโกง เอาโดนนะ โอ้โหแล้วไปลูกง่ายไงไปลูกเตะง่ายไงอย่างเงี้ย เขาเอาบูโยนออกข้างเปล่าโยน เอา เอา เอาเอา เอา งง งง เอา เอาเอา เอาแล้วโอ้โห โดนเบคอนสลับขาหลอกไปถึงกับร้องกับไซเอะบอยครับน่าจะรี ID มาจนได้ไซเอะนะก็เลยตั้งชื่อว่าไซเอะนั่นเองนะหลายๆคนรี ID หาเพราะว่า mythic มัน 0.5 ทุกคนมันก็ได้ยากอยู่ไม่แปลกหรอกอุ้ย แทงสวยแทงสวยแล้วจังหวะนี้ไซเอะหรือลินคนนี้น่าจะลินหรือเปล่าเราโหม่งไปก่อนทำเซียนเหมือนเรียนมาทำเซียนเหมือนเรียนมายังไงจ่ายสวยๆจังหวะนี้อ้าวแล้วยิงหลอกไปดิ โอ้โห เข้าเสาสอง เอ้ย ไซเอะบอยคนนี้ถือว่าน่าจะเป็นอดีต pro player เก่านะครับผมขออนุญาตเตะบ้างนาทีสุดท้ายแล้วโหม่งไปก่อน ก็โขกไปเลยแล้วกันจังหวะนี้ ไปเลย ยิง แล้วอัดเข้าไปเลยเป็นไงหลอกเสาหนึ่งหลอกเสาหนึ่งแล้วยิงเสาสอง ยาฮู เนี่ยผมเล่นทั้งวันน่ะแล้วผมตะโกนแหกปากอย่างนี้ทั้งวันน่ะไม่เหมือนทีดีเวลาเล่นทีดีต้อง act เล่นทีดีต้องเอาแล้วไปไงจังหวะนี้ แล้วก็โขกไปก่อนสไลด์เอาโดนนะเนี่ย เอา เฮ้ยน่าจะยิงฉีกขวาอีกนิดผมก็รีบยิงเกิน เนี่ยเอา แรงหมดเฉยอ๋อมันน่าจะกด flow ว่ากด flow แล้วมันเหนื่อยกด flow แล้วมันเหนื่อยดิกด flow แล้วมันเหนื่อยดิ flow แล้วมันเหนื่อยดิ เอ้า มงโชว์ไปมงโชว์มงโชว์ เอา เพื่อน เอา แล้วไปเก่งอีกอะ อ๊อบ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 เอาแล้วผมบล็อกไงเป็นไงเมื่อกี้ระดับ body block แล้วชนะหรือเปล่าเนี่ย อ้าวแพ้เนี่ยอ๋อผมมาไม่ทันผมมาช่วยยิงไม่ทันผมมากู้สถานการณ์ทีหลังไงไม่งั้นก็ชนะไปแล้วครับทุกคนลืมให้ดู flow นะ flow ผมก็เป็น wild card นะครับก็คือสุ่มได้แล้วเหลือ lucky spin ก็เก็บไว้ Demon Wing ตอนนี้คือมันกำลังฮอตฮิตนะครับสำหรับผมเจอตอนนั้นล่าสุดผมเพิ่งไปเล่นนะไอปฏิกิริยาเคมีอะไรอะไอ Demon Wing อะไม่เตะทั้งวันอะก็เรียกว่าพอได้ปุ๊บเพื่อนได้ซาเอะไอนี่ได้ชิโดโอ้โหโชคดีแม่งเตะทั้งวันอะเฮ้ยนะอ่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 ะมันอยู่ในหูผมอะผมร้องทั้งวันอะก่อนหน้านี้ แม่งไอ้เนี่ยอ่ะเนี่ยอ่ะอ่ะเนี่ยอ่ะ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 อีกแล้วผมก็โอ้โหเฮ้ยแม่งเตะทั้งวันอะ ไม่รู้จะทำไงเลยอะคือผมอยากเอาง่ายๆคือผมตอนนี้ผมอยากได้2อันนี้มากๆครับคือมันผมรู้นะว่าหลายๆคนบอกเล่นถึงหลังๆแล้วพี่ซาเอะกับลินไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะส่วนใหญ่ลินมันจะไปเก่งอะไรอะไอ Prodigy Prodigy ไอที่มันเตะโค้งอันนั้นดีกว่าท่าเตะ curve shot ของลินอีกนะเพราะว่าผมไปศึกษามาเขาบอกเฮ้ยดีกว่าแต่จริงๆอ่ะผมอยากได้สไตล์มากกว่าคือ ผมอยากจะเป็นเซียนเตะลูกโค้งเลยคือแบบอยากจะเตะให้แบบจนช่ำอ่ะเตะทุกมุมเตะแบบครึ่งสนามเตะจากอีกฟากอะไรเงี้ยเวอร์ไปนิดนึงนะครับแต่คืออยากจะเตะให้มันเข้าหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น curve ไหน curve ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ไซเอะเนี่ยคือส่วนตัวผมอยากได้มาเพื่อจะแบบว่าคือผมอยากจะให้ คือผมอยากเล่นเป็นมิดฟิลเดอร์อันดับหนึ่งง่ายๆก็คือผมอยากเป็นกองกลางของ Blue Lock Rivals แบบตึงๆอ่ะเหมือนแบบที่เขาเล่นกันเนี่ยเห็นปะ Most Assist Score อะไรเงี้ยแล้วพอเราไปเล่นกับชิโดอะไรเงี้ยพอมันมีผมว่าในอนาคตถ้ามันมีฟีเจอร์ปฏิกิริยา chemical อะไรเงี้ยเยอะๆอีกเนี่ยน่าสนใจมากๆเพราะว่าตัวผมเองอ่ะอันนี้ว้าไปอีกแล้วอันนี้ว้าไปอีกแล้วตัวผมเองอยากจะเป็นสาย assist จริงๆแล้วอยากให้ในอนาคตอ่ะ assist มันปรับนิดนึงครับ assist แม่งได้แต้มแบบ โอ้ขอพูดหยาบๆด้วยกันแต้มหมอยหมาแม่งนิดเดียวจริงๆครับคือส่งสวยๆเลยผมพยายามจะเล่นฮิโอริหรืออะไรเงี้ยโอ้โหส่งสวยๆเตะเข้าไปเลยพอเตะเข้าปุ๊บได้ assist อยู่ ประมาณกี่คะแนน20คะแนนมั้งครึ่งหนึ่งของ100ยังไม่ได้เลยมั้งผมจำไม่ได้26คะแนนหรือ50คะแนนจำไม่ได้เหมือนกันแต่คือผมอยากจะได้แบบ assist ไม่ก็ปรับให้แบบถ้า assist มันได้น้อยอ่ะเตะเข้ามือใครคนนั้นก็ได้ assist ไปเลยดีกว่า คือมันอาจจะไม่เหมือนบอลจริงอ่ะเพราะ mechanic มันโอ้โหแล้วมัน egoist อ่ะส่งให้ปกติไอ้พวก egoist ส่งให้มันก็ต้องเตะถูกป่ะอันนี้ส่งไปแม่งเลี้ยงไอ้เหี้ยคือเกม Blue Lock Rivals อ่ะแม่งคือมันคือ egoist แบบติดเลี้ยงอ่ะ เลี้ยงจนลูกโตอ่ะมันไม่ใช่แบบติดยิงนะ คือได้ปุ๊บแล้วแบบไม่ใช่เหมือนบะโลเหมือนในอนิเมะนะได้บะโลปุ๊บแย่งยิงแย่งยิงไม่ใช่อันนี้คือได้ปุ๊บแม่งเอาไปเลี้ยง เลี้ยงไม่หยุด ผมก็โอ้ แล้วบางคนแม่งโอ้โหเลี้ยงเขาเรียกว่าอะไรเลี้ยงยันลูกบวชเลี้ยงตั้งแต่โกฝั่งนี้ไปฝั่งนู้น ผมก็ส่งชิบหายเลยแม่งก็เลี้ยงอยู่นั่นอ่ะเนี่ยเห็นปะโซจ่ายได้ก็จ่ายเนี่ยแล้วไม่เอาไปเลี้ยงตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ยจ่ายดีน้อง จ่าย โอ้ โอ้ เนี่ยดูดิ เนี่ยสักทีสักที สักที สักที เลี้ยงคนเดียว คือมันเก่งมันก็ดีครับแต่เนี่ยแล้วคนอื่นมันเสียเวลาไหม แล้วถ้ามันล้มอีกอ่ะเนี่ยทำเซียนเนี่ยทำเซียนเนี่ยเก่งเงี้ย ผมเบื่อเลยเกมกีฬาถามว่าทำไมผมถึงทำช่องทีดีใช่ไหมเวลาผมมาเล่นของจริงเนี่ยดูดิเนี่ยล้มละ ไอ้เหี้ยทำเพื่ออะไรวะ อ่ะเนี่ยยิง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  ยิง เออ ไอ้เหี้ยรับได้อีกเจริญ เอา แล้วเนี่ยเมื่อกี้ไม่ตรงเหรอเอาแล้วแหลกอีกน้อง ไอ้เหี้ยอังก็เบรกยิงแม่ง ร้อนเลยเห็นปะ ผมไม่เล่นทีดีดีอยู่แล้วเล่นเกมนี้ร้อน เลี้ยงอยู่นั่นอ่ะมันก็แค่ยิงเข้าไปน้อง แข่งกันยิงครบ5ลูกก็จบผมว่าไอ้คนที่เป็นกองกลางเดี๋ยวผมจะต้องหัดเลี้ยงเก่งๆมากๆครับคือกองกลางอ่ะมันต้องหัดเลี้ยงครับ เพราะว่ามันต้องเลี้ยงให้เพื่อนวิ่งไปข้างหน้าเนาะแล้วเกมนี้มันไม่มีล้ำหน้าถ้ามีล้ำหน้านะร้องเลยผมบอกให้เลี้ยงกันอย่างเงี้ย AIR โดนเป่าปี๊ดเป่าปี๊ด เข้าหรือเปล่า เข้าไปดิ ไอ้หนุ่ม GK ยืนนิ่งไอ้หนุ่ม ผมชอบนะเนี่ยคนเนี้ยซาเอะเนี่ยคือเขาก็ตั้งใจเล่นดีนะ ได้ทั้งซาเอะได้ทั้งอิซังิ เจ๋งไปเลย เอายังเอาเลี้ยงอีกแหละยิงเลยยิงดิ โดนโมงไปดิ เฮียแล้วใครโมง ฝั่งเขาโมงอะดิ ดูดิ แล้วคือเขาเลี้ยงนานนะใช่ว่าทีมเรานำนะครับ ทีมเขานำนะ แล้ว GK เรายืนนิ่งเนี่ยเห็นปะ โอ้ ผมว่าผมคงได้แบบอีลูกช่างเลี้ยงแบบสัก10 คลิปอะเล่น Blue Lock Rivals อะจริงๆ เนี่ย โอ้ยแล้วขยันจะ trick จะ trip and trick อยู่แล้วนะ เนี่ยส่งมาดิยิง ยิง จบ เอาหน่อยเอาพี่ล้นหัวไข่ซ่า เอาแล้วขยันโมงไปดิ ปึ๊บ อ้าวโดนไปดิ โมงไม่รู้เรื่องนะโมงไม่รู้เรื่องเอาละได้นี่แหละ พยายามเข้ากำแพงเงี้ยเดี๋ยวไปเลี้ยงเข้ากำแพงเงี้ยเนี่ยทริคเดิม ติ๊กเดิมเลี้ยงเข้ากำแพงเตะเข้ากำแพง เอ้า อาหาเป็นไงคือคุนิกามิเนี่ยถ้าเตะเนี่ยมันเรียกได้ว่าขี้โกงนะสำหรับเวลาเจอบอทอ่ะเพราะว่าคุณแม่งแค่เตะไปข้างๆอะไรเงี้ยเตะแบบเตะทิ้งเตะขว้าง นี่ไงกระโดดลอยไปเลยลูกบุรุษ ส่งมา โอ้เลี้ยงอีกแล้วน้องคือถ้าข้างหน้ามันมีคนน่ะ ส่งสิ โอ้ มันจะแพ้เอาเด้อ คือมันข้างหน้ามันมีคนน่ะก็แค่ส่งให้เพื่อนไปก่อนหรืออะไรเงี้ยหารูส่งหรืออะไรเงี้ยเนี่ยผมวิ่งเข้ามาเนี่ยมันไม่มีกฎล้ำหน้าเนี่ยคุณก็ส่ง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาแล้วชอบไปนัวชอบไปทัสขอผมจับขอผมทัดเนี่ยดูดิดูดิอ่ะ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  อ่ะอ่ะ อ่ะ มันไม่ใช่อะไรทุกคนมันเหมือนเล่นแบบ1-11อ่ะคือทั้งสนามอ่ะมึงเล่นอยู่คนเดียวอ่ะเนี่ย อ่ะส่งอีกไหมอ่ะเลี้ยงอีกแหละ ส่งไหม อ่ะยิงเลยยิงได้ยิงพี่มันจะได้ชนะ อันนี้ตัวสีเนื้อ หน้าสีเทาแปลกๆ <laughs> ไฮจ้ะ blue blue driver ปั๊ม สวยงามครับวันนี้ เลี้ยงอย่างนาน ผมโชว์ให้ดูวิธีการเล่นเกมนี้ โอ้โหไม่ได้ยิงเลยดิถ้ายิงชนะไปแล้ว แล้วแพ้ไงเพราะอะไร เพราะเลี้ยงไงก็อุ้ยเกือบสุ่มคุนิกามิทิ้งไปแล้วดีนะผมล็อกเอาไว้ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิป Blue Lock Rivals ใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับอาจจะมีอารมณ์ในการเล่นเกมบ้างบ่นบ้างหรือว่าร้อนบ้างมันก็เป็นการเล่นเกมแบบเกมสไตล์แบบแข่งขันกันนะเนาะผมก็ XEXX นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย